สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับภาคินเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของ GoPro GoPro ดูดเงินมากเลย <laughs> โอเค ทีนี้นะครับ GoPro ตอนแรกเลย อุ้ย โทษครับ ตอนแรกเลยมันก็จะมีแต่ตัวกล้องกับตัวเคสนี่มานะครับ แล้วก็อุปกรณ์นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยพอเราจะทำคลิปใช่ไหมครับ เราก็ต้องซื้ออุปกรณ์อื่นๆเพิ่มนะครับ เดี๋ยวนะโอเค ก็ต้องซื้ออุปกรณ์อื่นๆเพิ่ม อย่างเช่น ตอนแรกภาคินก็ไปซื้อเคสตัวนี้นะ แล้วก็มันมีไอ้ตัวเนี้ย ภาคินเอาไปแปลงใส่สาย เอ่อ เอา เอาหัวเนี่ยไปใส่อีกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับ ก็มีเคสพร้อมกับไอ้ที่ใส่ที่เสียบไมค์นะครับ อันนี้อันนึง แล้วก็เป็นเคสอลูมิเนียมมีฝาปิดอันนึง อันนี้ก็ประมาณ สามร้อย <laughs> นะครับ แล้วก็เคสมิเนียม เคสมิเนียมก็ประมาณ สี่ห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีมาเรื่อยๆ ขาตั้งกล้องโน่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้ ชุด ชุดที่จบที่สุดนะ ภาคินใช้เป็นเคสตัวเดิมเลยครับ แล้วก็ซื้อฝาปิดเพิ่มนะครับ ฝาปิด ฝาปิดเพิ่มนะครับ แล้วก็มีชุดแบต ชุดแบตนะครับ พร้อมกับที่ชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณ พันหนึ่ง <laughs> พันหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ตัวกล้อง อันนี้เป็น GoPro Hero สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบแปด ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ อัพเฟิร์มแวร์นะครับ อัพเฟิร์มแวร์เป็น GoPro ห้า นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ทีนี้นอกจากไอ้เจ้าตัว GoPro แล้วนะครับ ภาคินก็ต้อง ภาคินก็จะมีไอ้นี้อีกอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ตัวดูดเงิน <laughs> ไอ้ตัวดูดเงิน ไม่ใช่ ตัวที่เสียบไมค์ครับ ที่เสียบไมค์นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวกล้อง GoPro เนี่ย มันจะไม่มีช่องเสียบไมค์มาให้นะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดเป็นเคสอลูมิเนียมเนี่ย มันก็จะง่ายหน่อยตอนที่ว่า เอ่อ เราจะเปิดใส่ไอ้เจ้าตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้เคสเดิมนะ ก็คือต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกครับ ฝา ฝาปิด ฝาปิดก็คือกด กดตัวนี้ก่อนนะครับ กดเสร็จแล้วก็เปิดแบบนี้นะครับ หงายขึ้นมานะครับ แล้วก็จับ จับสองอันนี้ให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็บิด บิดเข้าหาตัวนะครับ เบาๆเนี่ยออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เคสกลับเข้าไปนะครับ โอเค อ๋อ มาถึงราคา <laughs> ราคาตัวนี้ก่อนนะครับ สองพัน สองพัน บาท สองพันสองร้อย ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย อันนี้หกประมาณ หกพัน หกพัน สองพัน เจ็ดพัน เจ็ดพัน แล้วครับ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็คือ มันไม่มีที่เสียบอ่ะ ก็ไปเอาไอ้ตัวนี้มาอีกนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้พกง่ายๆครับ ตัวนี้ที่เสียบ เนี่ยครับ แต่ว่ามันต้องใช้กับเคสเดิมไง ตอนแรกไปซื้อไอ้ตัวนี้มา ตัวนี้ก็ประมาณสองร้อยนะครับ ก็ใส่อันนี้ได้เลย แต่ว่า พอใส่นี้แล้วมันมีมันปิดฝาไม่ได้ <laughs> มันปิดฝาไม่ได้ก็เลยกลับมาใช้เคสเดิมครับ แล้วก็ ใช้เจ้าตัวเนี่ยครับ เป็นเซตนี้เลยนะครับ ทีนี้พอใช้เป็นเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ เสียบเข้าด้านข้างแบบนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นเซตนี้นะครับ แล้วหมดไปเท่าไหร่อีก อันนี้ หกพัน สองพัน แปดพัน แล้วนะ แปดพัน กับของอื่นกระจุกกระจิก อีกประมาณพันหนึ่ง ก็ เก้าพัน อันนี้ขา สามร้อย มีอะไรอีกนี่ รีโมท รีโมทเอาไว้กด กดเปิดปิด เอ่อ กดอัดนะครับ เพราะว่าพอใส่ตัวนี้แล้วก็กด กดอัดยากนะครับ ก็ต้องไปซื้ออีก สองพัน <laughs> ชุดนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมื่นหนึ่งละ <laughs> หมื่นหนึ่งแล้วนะ โอเค กินเงินมากเลย ไม้สายแล้วก็ใช้ไอ้ตัว ห้าสิบเก้า บาทก็ได้นะครับ เอามาเสียบนะครับ หรือว่าจะใช้เป็น ไม้ไร้สายที่ภาคินบอกว่า เอ่อ บางทีภาคินก็จะมาใช้ ร่วมกับกล้องอื่นๆนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เสียบได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นของโทรศัพท์นะครับ ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ จำนวนขีดนะครับ ก็จะเป็นสามขีด นะครับ โอเค โอเค ชุดตัวนี้คือชุด พร้อมรบนะครับ <laughs> แต่ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีมันก็ได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่ว่าเสียงรบกวนมันจะเข้าเยอะนะครับ เข้าเยอะกว่านะครับ หรือว่า จะไปถ่ายตอนกลางคืนใช่ไหม เราก็ต้องมีชุดไฟ นะครับ มีชุดไฟ อีก เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สามร้อย สามร้อยกับขา ห้าร้อย หมื่นห้าร้อย หมื่นห้าร้อย ถ้าเกิดไปดำน้ำอีกก็ต้องมีเคส ดำน้ำอีกเนี่ย โอ้ย มันเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้หมด หมดไปกับตัวนี้เยอะครับ หมดไปตัวนี้เยอะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้ เอาออกมาถ่ายเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ เถอะทะ เถอะทะอยู่นะครับ แต่ว่าก็แบบเอออยากได้ <laughs> นะครับเนี่ย ก็เทิดถ้ามาเปรียบกับไอ้เจ้าตัว Osmo Pocket นะครับ อันนี้ Pocket ทู นะครับ ชุดคอมโบ เนี่ยมันแค่นี้เองอะ เดินเดินถ่ายแค่นี้กับเดินถ่ายขนาดเนี้ย อันนี้มันเหมือนกับทีม production มาเลย โอ้ย อันนี้เดินสะดวกครับ แล้วก็มีไมค์เหน็บปกเสื้อจบจบที่ตัวเดียวเลย โอเค ก็คลิปนี้นะครับภาคินก็หมดไปกับ GoPro เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะ ก็ <laughs> ชอบให้ภาคินเสียตังค์ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ภาคินนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ กับของเล่นอื่นๆของภาคินนะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย